สวัสดีครับพี่น้อง เทศกาลปัสกากำลังผ่านไปแล้ว และในปฏิทินคาทอลิกในช่วงเวลานี้มีวันสมโภชหลายวันที่เป็นวันสำคัญสำหรับพระศาสนจักร เช่น วันอาทิตย์ที่ 12 ที่จะถึงนี้ พระศาสนจักรก็ฉลองวันสมโภชพระเยซูเจ้าเสด็จสู่สวรรค์ วันอาทิตย์ที่ 19 เป็นวันสมโภชพระจิตเจ้า วันเปนเตโกสเตก็คือ 50 วัน ตั้งแต่เราได้ฉลองวันปัสกา วันอาทิตย์ที่ 26 เป็นวันสมโภชพระตรีเอกภาพ และวันที่ 2 เดือนมิถุนาก็เป็นวันสมโภชพระวรกายและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้า หรือฉลองคอร์ปุสโดมินี ในเดือนนี้ที่เรามีงานฉลองวันสมโภชหลายวัน ขอพี่น้องก็สวดภาวนาสำหรับ 1. พระสงฆ์ที่จะบวชใหม่ในสังฆมณฑลกรุงเทพ มีพระสงฆ์สององค์ที่จะได้บวชในวันที่ 25 และอีกวันหนึ่งที่สำคัญที่จะขอคำภาวนาพิเศษจากพี่น้องก็คือวันที่ 2 เดือนมิถุนาก็คือวันที่เราฉลองวันสมโภชพระวรกายและพระโลหิตของพระเยซูเจ้า ซึ่งในวันนั้นเอง วัดของเราจะมีการโปรดศีลมหาสนิทเป็นครั้งแรกให้กับเด็กๆ ที่อยู่ที่โรงเรียนพระฤทัยนนทบุรี โรงเรียนเซนฟรังเมืองทองและเด็กๆของวัดของเราด้วย และในวันนั้นเราก็จะมีพระสังฆราชองค์หนึ่งก็คือพระคุณเจ้าวีระเดช ซึ่งเขาเป็นพระสังฆราชที่ท่าแร่ที่จะเสด็จมาในวัดของเราเป็นครั้งแรก เพราะฉะนั้นก็จะเป็นวันฉลองที่ยิ่งใหญ่ ขอพี่น้องก็ช่วยสวดภาวนา เพื่อวันสมโภชเหล่านี้จะเป็นโอกาสเติบโตในความเชื่อในความรักต่อพระเจ้า และสวดภาวนาสำหรับเด็กๆ และเยาวชน เด็กๆที่จะรับศีลมหาสนิทเป็นครั้งแรก และเยาวชนที่จะได้รับศีลบวชเป็นพระสงฆ์และขอพระเป็นเจ้าและแม่พระที่เราได้คิดถึงเป็นพิเศษในเดือนพฤษภาคมนี้อยู่ในจิตใจของเรา และขอให้แม่พระมหาการุณผู้อุปถัมภ์วัดของเราช่วยเราให้อยู่ใกล้ชิดกับพระเจ้ามากขึ้น สวัสดีครับ